อ่าสวัสดีครับอ่าวันนี้เรามาเจอกันกับเหรียญหลวงปู่สมภารนะครับนะถ้าท่านจะเล่นเหรียญรุ่นนี้ให้ท่านจำไว้ว่า เหรียญรุ่นนี้มีอยู่สองบอกนะมีอยู่สองบอก บอกที่หนึ่งเรียกว่าบอกแรกหรือบอกนิยมบอกนิยมมีอยู่สองบอกโดยกันนะบอกที่สองเรียกว่าบอกเสริมหรือ บอกอ่าไม่ค่อยนิยมนะ บอกนิยมเขาดูตรงไหนครับพลิกมาด้านหลังฟับ ดูสระตัวนี้นะสระตัวนี้นะสระมีอยู่สองนะการชนะที่ยิ่งใหญ่ คือการชนะกิเลสในใจตัวเองชนะตัวที่สองจะต้องเต็ม เต็มแบบไหนเต็มแบบนี้นะครับนะเต็มแบบนี้นะดูจะจะเลยเห็นไหมเต็มเห็นไหม ถ้าสระเต็มแบบนี้ก็เรียกว่าชนะเต็มชนะเต็มเนี่ยเป็นบอกนิยมนะครับนะ ส่วนมากก็จะเป็นผิวไฟกับรมดำเหมือนกันนั่นแหละ อ่า แล้วแต่เนาะจะมีทั้งผิวไฟทั้งรมดำ อ่าชนะเต็มมีอยู่สองบอกนะ ชนะเต็มข้างหลังสะอาเต็มแต่ข้างหน้า จะมีอยู่ ตรงหัวตรงนี้เห็นไหม แตกลงมาเนี่ยเห็นไหมแตกลงมาเนี่ย แบบนี้เขาเรียกว่านิยมสดนะครับนะแบบนี้นิยมสดนะ แล้วถ้านิยมรองมาก็คือหัวตรงเนี้ย หัวตรงนี้จะไม่แตกแบบนี้นะนะครับนะคือแน่นเสมอเสมอเสมอเหมือนทางนี้นะ จะไม่แตกไม่ล้านนะถ้าไม่แตกไม่ล้าน ก็ถือว่าเป็นบอกนิยมแต่รองมานะครับนะรองมานะ เหรียญนี่สวยสวยสวยระดับแชมป์นะครับเหรียญนี่นะครับนะ อ่า ส่วนที่บอกเสริมเขาดูตรงไหน บอกเสริมเนี่ยแท้นะครับนะไม่ใช่เสริมไม่แท้นะเสริมแท้ เขาดูสระตัวนี้เหมือนกันครับดูสระตัวนี้เหมือนกันถ้าสระไม่เต็มถือว่าบอกเสริม เนี่ยถ้าสระตัวนี้ไม่เต็มนะถือว่าเป็นบอกเสริมค่านิยมก็จะรองมาราคาก็จะเดาะลงมาหน่อยหนึ่งนะครับนะ อ่าบอกเสริมกับบอกนิยมตัวตัดไม่เหมือนกัน อันนี้ตัวตัดบอกนิยมนะตัวตัดบอกนิยม เห็นไหม ตัวตัดบอกนิยมจะต้องเป็นอย่างนี้เท่านั้นนะครับนะ จะต้องเป็นอย่างนี้เท่านั้น เนี่ยเห็นไหม อันนี้คือตัวตัดเหรียญแท้ แต่มีกรณียกเว้นนะยกเว้นถ้าเป็นบอกขยื่น ถ้าบอกขยื่นตัดขาดซีกใดซีกหนึ่งตัวตัดจะไม่เป็นแบบนี้นะจำไว้ตัวตัดจะตัดทะลุไปเลยนะถ้าเป็นขยื่นนะ มีกรณีว่าถ้าเป็นบอกขยื่น ตัวตัดเนี่ยจะตัดตัดทะลุนะตัดทะลุนะไม่เก้นะไม่เก้แท้แต่เป็นขยื่นนะครับนะ อ้าวดังนั้นก็คือว่า อยากจะแนะนำกับทุกๆท่านว่าบล็อกแรกเขามีอยู่สองบล็อก คือมีหัวล้านกับหัวแตกกับหัวไม่แตกนะแต่สระต้องเต็ม หัวแตกกับหัวไม่แตกก็คือหัวตรงนี้นะเนี่ยแตกอย่างนี้นะ แตกกับไม่แตก อ่ากับไม่แตกแต่สระเนี่ยต้องเต็ม ต้องเต็มนะ ต้องเต็มสถานเดียวเท่านั้นนะอ่า อันนี้คือเรียกว่าบอกแรกบอกนิยม ส่วนที่บอกเสริมสระตัวนี้ไม่เต็มนะสระไม่เต็ม ส่วนตัวตัดตรงเนี้ย จะไม่ตัดแบบนี้นะจะตัดเกือบทะลุนู่นนะเกือบทะลุถึงจะฉีกนะจะเหลืออีกนิดเดียวไงประมาณเนี้ยตัดฟืบมาเหลือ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 น้อยหนึ่งถึงจะฉีกนะอ่าง่ายๆเนาะ อ่าส่วนที่เก้เหมือนเก้เยอะเนี่ยคือเก้บอกสองนะครับนะ คือเก้มีเก้เฉพาะบอกบอกเสริม มีเก้เฉพาะบอก บอกที่สระไม่เต็มนะ สระไม่เต็มเนี่ยท่านต้องระวังเก้ด้วยเพราะเก้เยอะเก้เหมือนด้วยนะ ไอ้ที่สระไม่เต็มเนี่ยมันเป็น มันมีทั้งเก้และมีทั้งแท้อ่าดังนั้นขอให้ทุกท่านระวังกันด้วยแต่ทีนี้การเก้การแท้เนี่ยจะเป็นอย่างไรผมก็เคยลงคลิปไปแล้วนะเออหลายคลิปแล้วที่พูดเกี่ยวกับเรื่องพระเก้กับพระแท้ของหลวงปู่สมภารเนี่ย ท่านลองไปค้นหาดูนะว่าเขาดูตรงไหน อ่าง่ายๆครับเพื่อ เราจะไปหาจับหาเช่าตรงไหนให้สบายใจนะครับนะ เพราะว่าถ้าเราไม่เป็นเราจับมาโดนนะครับนะพระก็เล่นหลักพันแล้วนะครับ ไม่ใช่ราคาถูกๆนะครับนะเจ็บตัวนานพอสมควรนะครับกว่าที่จะ ได้ทุนคืนมาเนี่ยโอ้โห สำคัญสุดๆนะครับการเช่าหาพระเนี่ยท่านจำไว้เลยว่า หน้าตาคนขายนะครับนะ ต้องต้องมีความเชื่อมั่นด้วยนะครับนะต้องเชื่อมั่นในคน ต้องเชื่อมั่นนะเชื่อมั่นไม่ใช่ว่าเชื่อมั่นในอะไรเชื่อมั่นในว่าเออคนคนนั้นเขาเล่นพระเก้หรือเล่นพระแท้เราต้องดูอ่า ดูดูดูโปรไฟล์ของเขาด้วยนะครับ เพราะว่าบางคนเนี่ยเล่นพระราคาหลักหมื่นหลักแสนนะครับแต่ พอเขาสร้างตัวตนของเขาได้แล้วเนี่ยเขาจะเอาพระเก้มาขายเนี่ยโอ้โหเจ็บตัวเลย บางครั้งเราก็โดนมาเหมือนกันโดนเพราะว่าเราเชื่อมัน คิดว่าเขาจะไม่ เอ่อไม่เอาของเก้มาขายดอกเพราะหม้อเขาก็ใหญ่แล้ว ที่ไหนได้เราเป็นของเก้นี่โอ้โหพูดไม่ออกนะครับ เราก็คิดว่าเออเขาจะไม่ทำถึงขนาดนั้นเนาะ ใครเคยเนาะจะกล้าเอาพระเก้มาขายแต่ทีนี้ที่ไหนได้แล้วครับมันเก้สากลซะด้วย แต่เรามันก็ดูไม่ออกดูไม่ออกไม่ใช่ว่าเราไม่เป็นนะ เราเป็นแต่บางครั้งมันอาจจะเลี่ยมพลาสติกเอ่ยบางครั้งมันอาจจะถ่ายรูปมาไม่ชัดเอ่ยประมาณนี้แต่เราต้องเราเราก็เชื่อมันในในในคนขายไงก็เลยโดนซะก็ไม่เป็นไรครับไม่ต้องคืน ราคาขนาดนี้คือเราไม่ต้องคืนนะครับ ไม่อยากคืนมันเสียเวลาแล้วก็ จะทำให้เสียความรู้สึกด้วยไง ไม่เป็นไรก็ถือว่าบทเรียนต่อไปเราก็จะขอ พักๆมั่งเกี่ยวกับเรื่องคนที่ มีอาชีพไม่สุจริตนั่นแหละครับนะอ่า อ้าวดังนั้นในคลิปนี้ก็ จะมาแนะนำกับทุกๆท่านอยู่ประมาณนี้นะครับนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับนะเพื่อเป็นกำลังใจเนาะอ้าวดังนั้นต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ